ครับ เอฟ ซี ครับมาอีกแล้วหนึ่งลำครับมาแล้วหนึ่งลำนะครับกับล้อป้ายแดงนะครับมาแล้วนะ คันนี้นะครับเป็นล้อป้ายแดงขอบสิบห้าแล้วก็ขอบสิบเจ็ดนะครับขอบสิบห้าแล้วก็ขอบสิบเจ็ดนะครับส่วนลำที่สองคันนู้นครับก็ลงมาแล้วบางส่วนนะครับ มาดูกันว่าล้อที่ลงมาแล้วมีอะไรบ้างนะครับ เอฟ ซี ครับ มาดูทางนี้ก่อนเนาะมาดูทางนี้ก่อนนะครับ ครับใครที่เข้ามาดูแล้วก็กดไลค์กดแชร์ไปครับกับ ร้านจันเซอร์วิสแม็กยางป้ายแดงนะครับ อันนี้เป็นล้อฟอร์ดนะครับล้อฟอร์ด ล้อฟอร์ดนะครับสองหกห้าเจ็ดสิบสิบหกยาง บี เอฟ นะครับนี่ยาง บี เอฟ นะครับ อ่ะลงมาเลยลงมาเลยยางป้ายแดงครับยางป้ายแดงนะครับ อันนี้เป็นยางป้ายแดง Bridgestone นะครับนี่ครับ Bridgestone นะครับ Bridgestone ครับเอาขึ้นตั้งเลยสเปคยางครับพี่น้องสองหกห้าครับ นี่ครับเขาดูนี่ครับ สองหกห้าหกห้าหนึ่งเจ็ดครับ สองหกห้าหกห้าหนึ่งเจ็ดนะครับ แล้วก็ส่วน บี เอฟ ตัวนี้ครับมีครบชุดเลยนะครับ บี เอฟ เป็นยางปีนี้เลยครับสองพันยี่สิบเอ็ดนะครับสเปคยางนะครับ บี เอฟ สองครับสองหกห้าเจ็ดสิบสิบเจ็ดนะครับโอ้โห งามแท้ นะครับใครมองหาอยู่ก็ มาเลยครับกับ ยางป้ายแดงนะครับ ยาง บี เอฟ ยาง บี เอฟ มือสองก็มีนะครับ แล้วก็จะมี ขอบสิบหก Dunlop ด้วยนะครับชุดหนึ่งสองหนึ่งห้าเจ็ดสิบสิบหกนะครับอยู่ข้างในนู่นสองหนึ่งห้าเจ็ดสิบหก แล้วก็มีล้อ Honda ครับล้อ Honda ครับ นี่ไงครับล้อ Honda ล้อ Honda Honda ขอบสิบหกครับ ขอบสิบหกตัวนี้เป็นยางเบอร์ครับ หนึ่งแปดห้าห้าห้าสิบหกนะครับหนึ่งแปดห้าห้าสิบหก แล้วก็มีตัวนี้ครับเป็นล้อ Honda มือสองครับ เป็นยางปีหนึ่งเก้านะครับเป็นยางปีหนึ่งเก้า อันนี้ยางเบอร์หนึ่งแปดห้าห้าห้าสิบหกยี่ห้อ Bridgestone ครับนี่ครับ Bridgestone ครับยาง Bridgestone ครับ เอฟ ซี ครับยาง Bridgestone นะ เป็นยาง Bridgestone ยาง Bridgestone แล้วก็เมื่อเช้านี้ก็ส่งยางไปต่างจังหวัดสี่เส้นนะครับ ยางเบอร์สองห้าห้าเจ็ดศูนย์สิบหกนะครับนี่ครับ นี่เบอร์นี้ครับ สองห้าห้าเจ็ดศูนย์สิบหก Bridgestone นะครับนี่ Bridgestone นะครับ เห็นไหมครับดูดอกยางครับ สวยๆงามๆนะครับส่งไปแล้วต่างจังหวัดพรุ่งนี้ก็คงถึงนะครับ นี่ครับตอนแรกมันอยู่ตรงนี้ครับ อ่าอยู่ตรงนี้หนึ่งชุดอยู่ตรงนี้หนึ่งชุดจัดส่งไปเรียบร้อยนะครับเจ้าของยางก็ รอรับได้เลยนะครับ อ่าแล้วก็มีล้อนิสสันอเมร่านะครับ เอฟ ซี ครับ อันนี้ยางเบอร์หนึ่งแปดห้า อ๋อหนึ่งเก้าหนึ่งเก้านะครับ เอฟ ซี ครับ หนึ่งเก้าห้าหกห้าสิบห้านะครับ อันนี้ยี่ห้อดันลอปนะครับ มีโอ้โหโอ้โหระวังระวังระวัง หล่นมาจากนู่น นี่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 สองหนึ่งห้าเจ็ดสิบสิบหกยี่ห้อดันลอปนะครับสองหนึ่งห้าเจ็ดสิบหก นะครับ ทั้งดันลอปทั้ง Bridgestone เรามีนะครับ เฮ้ยมันมีอันนั้นด้วยเนี่ยเอกพัท สองห้าห้าเจ็ดศูนย์สิบหก อ่ามีมีให้เลือกเยอะแยะเลย เดี๋ยวช่าง โจไปดึงเชือกไว้เดี๋ยวมันจะหล่นลงมาอีกเมื่อกี้ อันนี้ก็จะเป็นยางเบอร์ครับอันนี้ยางเบอร์อะไรเอ่ย อันนี้สองศูนย์ห้าครับพี่น้อง สองศูนย์ห้าครับสองศูนย์ห้า สองศูนย์ห้าเจ็ดศูนย์สิบห้าครับสองศูนย์ห้าเจ็ดศูนย์สิบห้าครับ สองศูนย์ห้าเจ็ดศูนย์สิบห้าครับ สองหกห้าเจ็ดสิบสิบเจ็ดก็มีครับ นะครับอันนี้ก็สองหนึ่งห้าครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับมาดูครับ นี่เลยครับ สองหนึ่งห้าเจ็ดศูนย์สิบห้าครับ Bridgestone ครับ นี่เลยครับ Bridgestone Bridgestone ดูลาวิทนะครับ แล้วก็ส่วนตัวนี้ครับ สองห้าห้าเจ็ดศูนย์ใช่ไหมไม่ใช่นะครับ อันนี้สองห้าห้าหกห้าสิบเจ็ดนะครับ Bridgestone นะครับแล้วก็จะมีสเตลนะครับสเตลสเตล แล้วก็จะมี นี่ครับเป็นล้อโตโยต้านะครับโตโยต้าลีเจนเดอร์นะครับแล้วก็จะมีล้อฮอนด้านะครับและข้างในนี่อีกครับเยอะแยะเลยครับ แล้วด้านในนั่นก็จะเป็นล้ออีซูซูนะครับ เป็นล้อดีแม็กครับล้อดีแม็กขอบสิบเจ็ดสิบแปดนะครับ สองหกห้าหกห้าสิบแปดก็มีครับเป็นยางใหม่นะครับ ถ้าเป็นยางป้ายแดงไม่มีนะ ยางป้ายแดงจะเป็นยางเบอร์สองหกห้าหกศูนย์สิบแปดนะครับ ในคันนี้ก็จะเป็นยางขอบสิบเจ็ดทั้งนั้นเลยนะครับส่วนใหญ่นะครับ เป็นยางขอบสิบเจ็ดสองหกห้าหกห้าหนึ่งเจ็ดนะครับ ตอนนี้กำลังเอาลงอยู่เนาะ ทางนี้ก็กำลังจัดแม็กจัดของครับ เป็นล้อมือสองแล้วก็ล้อป้ายแดงนะครับ เอ่อบอก เอฟ ซี ก่อนเนาะวันที่สิบหกร้านปิดนะครับวันที่สิบหก วันที่สิบหกร้านหยุดนะครับ แล้วก็ส่วนวัน ปีใหม่นะครับร้านเริ่มหยุดวันที่สามสิบแล้วก็หนึ่งสองสามนะครับ แล้วก็มาเปิดอีกทีหนึ่งคือวันที่สี่นะครับ ปีใหม่ร้านจันเซอร์วิสหยุดทั้งหมดสี่วันนะครับ ช่างเคนหยุดสี่วันไปไหนเอ่ย
ครับ กลับบ้านครับ
กลับบ้าน ช่างเคนอยู่ไม่ไกล
อันนี้ปล่อยลงมาเนี่ยนี่จะได้
ตอนเราขึ้นนี่โคตรลำบากเลยครับพี่น้อง
อันนี้ไง
เพราะมันต้องแบกขึ้นนะครับ
สายยางลงมา
ตอนเราขึ้นนี่ลำบากมากเลยนะครับพี่น้อง
สายเส้น เอ็ก แอล ที เข้าลงมาก่อน
น้ำหนักของแม็กของยางในรถคันนี้อยู่ประมาณสองตันได้นะ
เอาเลข เอ็ก แอล ที ลงมาก่อน
ค่อยๆค่อยๆปล่อยลงมา
หักลงมาเนี่ย
รถเราแข็งอยู่แล้ว ระวังคนจะตกก็พอแล้ว
ไม่มันมัน มันยู้ได้มันยู้ได้ดีแล้วค่ะจะให้มันลงไปเรื่อยๆให้มันลงไป ให้มันลงไปอย่างนั้นแหละดีแล้วให้มันเบรก
อ่า ลงแบบนิ่มๆ
โอ้โห รับของหักเออ ทำเล่นไป
อันนี้ขอบสิบหก สองห้าห้าเจ็ดศูนย์ สิบหกยี่ห้อดันลอปนะครับ
มีเชือกให้มันเบรก
อันนี้ดันลอป
มีเชือกไง
มีเชือกให้มันเบรก
เอ้แต่รถกระบะคันนั้นเบรกไม่ค่อยดีนะ รู้สึกว่าเบรกจม
ครับ
ๆแล้วก็ น้ำมันน้ำได้ปิดฝาน้ำปะได้เปิดดูปะ
เอ่อผมใช้ ใช้ถุงพลาสติกปิด
เอาเหรอ
ครับมันไม่มีฝา
เดี๋ยว เดี๋ยวไปหาฝามาใส่
โอเค
ขี่พอดีได้แต่ขี่เร็วไม่กล้าขี่
เดี๋ยวเดินไปดูฝั่งโน้นก่อนทางโน้นทีมงานเรากำลัง จัดแม็กจัดยางอยู่นะครับ
เอาเลยแล้วแต่แล้วแต่ที่เรา
ล้อแม็กล้อยาง
เราต้องมันมันยุ่ยอยู่
โอ้โหช่างได้กี่ตันแล้วเนี่ย
จำประมาณสิบเที่ยวเที่ยวละห้าลูกเท่าไหร่
เที่ยวละห้าลูก
สิบเที่ยว
ทำไมแม่มาเที่ยวละห้าวงล่ะ
ก็ห้าวงไง
เอาเมื่อกี้บอกว่าห้าอะไร
เที่ยวห้าลูก
ห้าลูกก็ห้าวงเหมือนกันไหม
เที่ยวยี่สิบนะผม แบบพม่าเขียน
เอ๊ะอันนี้ยางปีหนึ่งเจ็ดป่ะที่ถอดออกใช่ปะ ถ้าจะไม่ผิดยางปีหนึ่งเจ็ดชุดนี้
จ่ายค่าเที่ยวด้วยนะ
เขาขาวอยู่เพื่อนแบบนี้ไอ้ นี่ซ้ายยัง
นี่ครับอ๋อนี่ล้อมือสองยังอยู่ครับ เอฟ ซี ครับ อันนี้ ล้อมือสองครับล้อมือสองครับ โอ้ยางสวยด้วยครับพี่น้อง บี เอฟ คุณลิฟนะครับ ให้ดูดอกยางก่อนนะครับพี่น้องดูดอกยางก่อน นี่เลยครับดอกยางครับ ใครที่ชอบล้อมือสองก็มาดูครับนี่ครับล้อมือสองเท่านั้นเลยครับ นี่ครับล้อมือสองครับ ล้อมือสองล้อมือสอง แล้วก็ในห้องนู้นเป็นแม็กใหม่ยางใหม่ครับในห้องนู้นครับแม็กใหม่ยางใหม่นะครับ อันนี้ก็เป็นแม็กมือสองใครอยากเหมาก็มาเหมาเอาครับล้อมือสองครับ อันนี้ก็มือสองครับนี่มือสอง อันนี้มือสองนะครับมือสองบูพาวเวอร์ขอบสิบแปดครับ อันนั้นก็มือสองสเทลนะครับมือสองสเทลนะครับ ส่วนกองนี้ก็จะเก็บไว้ชั่งกิโลขายนะครับ ช่างเอา เอาชุดนี้ไปเก็บในห้องหน่อยเด้อ ชุดนี้มีน้อย
อ๋อนี่ไม่ได้เอาไปขาย
อ่าชุดนี้มีน้อยอย่าให้มันชั่งกิโล
เที่ยวละหกโมงครับ
โอ้โหรถเข็นรถเข็นเบาๆหน่อยเด้อ อ่าหงายท้องเลยหนึ่งสองสาม ระวังโดนขาเขา โอ้โห ไอ้ไอ้ฝาครอบบัดด้าเนี่ยแกะใส่กระป๋องไว้ดีๆต่อไปจะหาไม่ได้แล้ว ต่อไปจะหาไม่ได้เพราะฝาบัดด้ารุ่นนี้มันเริ่ม ปิดตำนานไปแล้ว ฝามัดด้าฝามัดด้านี่ครับล้อล้ออีซูซุครับ ล้อกองนี้อ่าเก็บไว้ชั่งกิโลนะครับใครอยากได้ราคาชั่งกิโลคือกองนี้เท่านั้นนะครับนะเฉพาะในนี้กองนี้เท่านั้นครับคือราคาชั่งกิโลนะครับ ชั่งกิโลนี่คือเราส่งลงหลอมด้วยแล้วก็ส่วน เอฟ ซี อยากจะได้แม็กเอาไปใช้งานในราคาถูกๆเราก็จะเอาราคาชั่งกิโลให้นะครับ ส่วนข้างหลังนู่นก็จะราคาสูงกว่าชั่งกิโลนิดเดียวครับไม่ได้แพงเลยนะครับไม่ได้แพง อันนี้มาอีกหนึ่งคันรถแล้วครับมาอีกหนึ่งคันรถอ้าวรถน้อยรถน้อย โอ้กี่เที่ยวแล้วเนี่ย
ประมาณสิบห้าเที่ยวแล้ว
สิบห้าเที่ยวแล้ว
เที่ยวละหกโล
โอ้โห สุดยอดเลยครับ เอฟ ซี ครับ นี่นี่มิซูไอ้นี่ล้อนี่ปีหนึ่งเจ็ดนั่นเนี่ย อ่ามีสี่เส้น เอฟ ซี มาเลยครับขายอยู่ที่ห้าพันบาทครับพี่น้อง
เป็นยี่ห้อมิชลินครับผม
อ๋อห้าพันห้าพันพร้อมถอดใส่ถ่วงเลย
ดอกกำลังดี